โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน อันนี้เป็นงานแก้ไขนะ แก้ไขส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำเองทำขึ้นใหม่ส่วนหนึ่งนะ โจทย์มันมีอยู่ว่าลูกค้าเขานำ นำสร้อยคอนะ สร้อยคอที่เป็น เป็นพลอยนะ คั่นเพชรนะ สร้อยคอหน้าตาเป็นยังไงอะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ สร้อยคอก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ นะครับ เป็นแบบนี้นะ สร้อยคอเป็นแบบนี้ อ่า อ่า เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย สร้อยคอก็เป็นงานแบบนี้ที่มันเป็นพลอยคั่นเพชรอยู่ข้างในเป็นสร้อยคอทั้งหมดนะ ก็ยาวๆเลยครับ ประมาณ ยาวเลยอะเพียบ แล้วก็มีละคละไซส์นะ หลากหลายไซส์ แล้วก็บอกว่า อยากแปลงเป็นกำไล ซึ่งเขาก็มีชุดของเขาเป็นกำไลอยู่แล้วประมาณสองอัน เขาก็จะให้ขยายนิดนึงสำหรับสองอันนั้นก็ขยายเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาอันนั้นเป็นเป็นแบบนะ เพื่อที่จะเอาสร้อยพวกนี้ที่เห็นนะครับ เป็นสร้อยเนี่ยครับ งัดออกมาแล้วแปลงมาเป็นกำไลแบบนี้อีกสามอันนะ ก็สรุปเป็นทั้งหมดเป็นห้าอัน ก็จะเห็นเป็นงานกำไลห้าอันนะ แต่ผมขอรีวิวแค่อันเดียว ก็ทำเลียนแบบต้นแบบทั้งหมดนะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นล็อกหลอกเนี่ยฮะ อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ แล้วก็เป็นเนี้ยแค่นี้เองครับ ปึ๊บ แล้วก็กดดังแก๊ก ประมาณนี้ครับ เนี่ย แค่นี้เองยังใหม่อยู่ มันก็ยังแก๊กๆอยู่นะ ทองเป็นทองสิบ yellowgold นะ สิบแปด เค นะครับ yellowgold สิบแปด เค นะครับ เพชรกับพลอยเนี่ย งัดออกมาจากสร้อยทั้งหมดเลย แล้วก็ ทำให้เป็นเป็นวงลักษณะนี้ ลูกค้าบอกว่าพยายามใช้ให้หมดก็เกือบหมดนะ ทำได้สามวงอันใหม่แล้วก็ สองวงอันเก่าที่ขยายนะ ทองที่ใช้ทำกำไลส่วนมากนะ ก็อยู่ตกไปประมาณ แปดจุดหนึ่งห้า กรัม ก็อยู่แถวๆนี้ประมาณสองสลึงกว่าๆต่ออันนะ ก็เป็นประมาณนี้เพชรกับพลอยใช้ของลูกค้าทั้งหมดนะ ส่วนทองกับค่าแรงของทางร้านนะครับ ก็ห้าอันนะครับ ประมาณนี้ สวยดีนะครับ ใส่ห้าอันนี้จะแบบบุ๊บวับบุ๊บวับบุ๊บวับเลยนะ ผมว่าผมผมชอบนะ โดยพื้นฐานชอบชอบนะลักษณะแบบนี้อยู่ ดูเขาเรียกไงดู เหมือนโอสคูลหน่อยๆ แต่ดูไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไปกำลังดี เน้น เน้นบางๆ แต่เยอะอันนะ หลายอันก็ดูเข้าทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นกำไลเนี่ย เรียกอันนี้กำไลพลอยคั่นเพชรนะ แต่ เป็นสากลก็จะประมาณ Ruby and Diamond Bangle อะไรประมาณนั้นนะ จะประมาณนี้ เสิร์ชไปก็จะออกมาเป็น feel ลักษณะนี้เกือบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะอยาก ทำงานลักษณะแบบนี้ มีพลอยบางส่วนหรือไม่มีเลย ผมก็ยินดีหาให้นะ เป็นพลอยทั้งหมดก็ได้ เป็นเพชรทั้งหมดก็ได้นะครับ ทักเข้ามาคุยกันก่อนนะ LINE แอดอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ หรือหลังคลิปก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาคุยกันก่อนนะครับ แล้วที่เหลือก็ถ้าแอดเข้ามาคุยแล้วตกลงทุกอย่างโอเค ค่อย walk in เข้ามา แล้วก็ผมออกใบงานให้ แล้วก็มัดจำสัก สามสี่ พันนะ แล้วก็นั่ง แล้วก็รอมา สองสาม อาทิตย์นะ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ถ้างานชิ้นใหญ่ก็ประมาณ สามสี่ อาทิตย์ ถ้างานชิ้นเล็กก็ สองสาม อาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนที่เหลือนะ ฝากติดตามช่องร้าน Simple Jewelry and Stone นะ ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นคลิปนี้นะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม อัตราการมองเห็นแล้วก็เพิ่มการเติบโตของช่องนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุนนะครับ ผมสวัสดีครับ